สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเนี่ยวันนี้จะมากินผักอบกรอบนะคะสามแพ็คหนึ่งร้อยบาทค่ะสามแพ็คหนึ่งร้อยบาทนะคะแบบนี้นะคะนี่เห็นไหม เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บใส่จานดูนะคะ แกะดูว่ามันจะเป็นยังไงไซส์ S นะคะมินิมินิ เฮ้ยไม่เอาไป นะคะมีแมวกลัวนะคะออกไป ออกไป อันนี้คือหนึ่งร้อยบาทนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองชิมอันนี้ดู กระเจี๊ยบนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง อืม กรอบค่ะ กรอบแบบ กรอบมาก อืม อร่อยเลย อืม กระเจี๊ยบอร่อย อ่ะ ต่อไปเป็นแครอทนะคะ ค่ะ อืม แครอทอร่อยอ่ะ อืม อันนี้อะไรอ่ะกีวีหรือเปล่า อืม กรอบ อืมก็ ถือว่าโอเคนะคะ หนึ่งร้อยบาท อืมต่อไปเห็ดหอม มีเห็ดหอมด้วย